แมวเอ๋ย แมวเหมียว พี่ทองเล็ก <laughs> ทองเล็กนำทีมน้องๆ มาเล่นกันตรงนี้ นั่งเล่นพักผ่อนสบายใจ อยู่หน้าพระประธานนี้ แมวเหมียวพักผ่อนสบายใจ วันนี้อากาศดี แดดไม่ร้อน ฟ้าฝนลงมาปรอยๆ นิดหน่อย ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย แมวเหมียวนั่งพักผ่อนอยู่ที่บริเวณศาลาพระประธาน พุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ก็ขอนำภาพความสุขนี้ส่งถึงยัง FC ทุกคนทุกท่าน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆ เหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป สำหรับเหมียวเหมียววัดโป่งชัย อยู่ดีมีสุขได้ด้วยน้ำใจไมตรีที่ FC มีเมตตา ส่งอาหารมาให้กับน้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กินกัน พร้อมทั้งหยูกยาเวชภัณฑ์ต่างๆ การดูแลเรื่องการทำวัคซีน การทำหมัน การเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของธรรมดาของสัตว์โลกทั้งหลาย ก็มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ และมีตายเป็นธรรมดา เกิดมาบนโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกชีวิตก็ต้องมีการดับไปเป็นธรรมดา แต่ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็ขอให้ได้อยู่ได้มีได้กินได้ ไม่ทุกข์ไม่ลำบาก เท่านี้ก็สุขใจ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน ขอทุกท่านจงพบกับความสุขสมปรารถนา ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ